สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ มาดู เครื่องมือเราครับเต็มไปหมดแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้างานเสร็จแล้วเก็บหน้าดูนะเพื่อนๆนะครับนี่เป็นเครื่องตัดหญ้า รุ่นทีสองร้อยนะอายุเขาก็นู่นนะครับประมาณยี่สิบปีขึ้นหรือสิบห้าปีนะครับ ดูท่าทางของเขานะแต่เราก็มาโมดิฟายจูนเอา เอ่อเอาอะไรบางอย่างของยี่ห้ออื่นมาผสมเอาครับเพื่อนๆดูถังน้ำมันก็ไม่เหมือนเพื่อนนะครับเนี่ย ถังน้ำมันแบบนี้มันดีครับเพื่อนๆมันลอยบนอากาศนะครับเพื่อนๆมันไม่ติดกับความร้อนของเครื่องนะครับดีอย่างนะครับถ้าถังของเขาไปติดความร้อนนะครับเพื่อนเราก็มาโมดิฟายแบบนี้ดีครับวันนี้เราก็มา ทำหัวเกียร์นะครับเพราะหัวเกียร์ของเขามันรูมันหลวมนะครับเราก็เจาะรูใหม่ครับเพื่อน โอ้เพื่อนๆมาหักลงข้างในครับโอ้ แย่เลย เศษเหล็กมันหักข้างในครับเพื่อน แต่มันนิดหน่อยครับมันไม่เป็นไรเศษเหล็กพวกนี้นะครับเพื่อนๆ มันไม่มีผลอะไรหรอกครับ มันไม่มองไม่เห็นนะครับเพื่อน ไม่รู้จะออกหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ต้องออกออกให้ออกก่อนครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาออกไหมน่าจะออกติดกับมาจาก พวก อันนี้นะครับเพื่อนๆหักเลยนะเพื่อนไปชนด้านในนะครับเพื่อน อ้าว เศษตรงนั้นไม่มีผลหรอกครับเพราะว่า มันไม่ไปทำลายเพลาหรอกครับเพราะว่ามันเล็กนิดเดียว แล้วก็ แล้วก็ไปแต่งใหม่ครับใช้ได้อยู่เพื่อนๆอ่า แล้วก็ น็อตตัวนี้แย่ดูครับมันน่าจะ น่าจะเท่านี้นะเพื่อนๆเออเท่านี้ เอาละเพื่อน ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็เอานี่มาแย่ดูครับ อ่า อ๋อไม่ได้ เอาเบอร์นี้ครับเบอร์นี้ โอ้ผมยังไม่ได้เปิดไฟเพื่อนๆเริ่มมืดแล้วครับนี่ประมาณห้าโมงเย็นนะมืดเลยเพื่อนๆ ไม่ได้เพื่อน เปลี่ยนเบอร์ สามเบอร์นะครับ ไม่ได้เพื่อน แย่ดู โอเคครับ ไม่ได้ ผ่าน อืม อืม นี่เพื่อน การโมดิฟายนั้นเพื่อน นี่นะเบอร์น้อย ทำงานอยู่คนเดียว <laughs> หายละ โอ้โอ้โอ้ ทำไมอ่ะ ติดอะไรอ่ะ อ่ะใส่ได้เพื่อน อ้าว เนี่ยมันล็อกไม่ให้มันไหลมาด้านหน้าด้านหลังนั่นเองแบบนี้ฮะแบบนี้ครับเพื่อน แต่จะล็อกให้อยู่ตรงตัวนี้นะเพื่อนเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้มีจระบีไหม จระบีอัดเข้าไปเพื่อนๆนี่ ในเรื่องบทเราจะเติมจระบีก่อนนะเพื่อน เจ้าเครื่องนี้ก็เกือบสมบูรณ์แล้วครับยังเหล็กประกับนี่ครับยัง ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวไปสั่งซื้อใน Lazada นะเพื่อนๆ แต่รู้สึกว่าแกนเพลาของเขาเนี่ยจะเป็น เพลาห้าฟันนะครับเออเก้าฟันนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นสี่หนึ่งหนึ่งจะเป็นสิบฟันอันนี้เป็นเก้าฟัน อันนี้มันจะแข็งนะครับเพื่อนแข็งมากนะครับเพื่อนทน นี่มันใช้มายี่สิบปีนะยังไม่เสียเลยเพื่อนทนมากเลยนะ ถ้าเรามันอาจจะระบีลูกปืนมันจะทนนะเพื่อนๆ เกือบสมบูรณ์แล้วเจ้าหน้าที่ใส่จะสั่งซื้อจาก Lazada ครับ ชุดละร้อยห้าสิบครับมันเป็นเหล็กเหล็กประกับผมมองมองอยู่แล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับว่าเรา เริ่มสมบูรณ์ขึ้นแล้วครับเพื่อนๆอ่ะเรียบร้อยเพื่อนๆตอนนี้นะ เริ่มเรียบร้อยเริ่มสมบูรณ์ ก็ถือคลิปนี้ก็มาโมดิฟายกันนะเพื่อนๆดูครับ เครื่องไม้เครื่องมือเดี๋ยวเราคงจะเก็บเครื่องไม้เครื่องมือกันแล้วนะครับเพื่อนๆนี่หน้าตาแบบนี้ครับเริ่มเย็นแล้วครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ